สวัสดีนะคะ หนูชื่อนางสาวนภัสสรโฉมจันทร์ค่ะ มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีนะคะ หนูเริ่มสนใจตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะพี่ ที่หนูเริ่มสนใจสิ่งนี้เพราะว่าหนูเห็นมาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วหนูรู้สึกว่าหนูชอบมัน หนูก็เลยลองลงปีที่แล้ว แต่ปีที่แล้วหนูไม่ผ่านคัดเลือกของวิไลค่ะพี่ ปีนี้หนูก็เลยลงใหม่อีกรอบนึง แล้วก็ได้มาค่ะพี่ ก็หนูซ้อมทุกวันเลยพี่ ซ้อมตั้งแต่เช้าแล้วก็กลับมืดกลับค่ำทุกวันเลยพี่ หนูตั้งใจว่าพี่หนูแบบตั้งใจมาเอามันมากๆ หนูพยายามมากๆกับรางวัลนี้พี่ อ่า อันนี้หนูซ้อมที่วิไลเลยค่ะพี่ ซ้อมตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย ใช่ ใช่ค่ะที่วิไลจะมีพื้นที่ให้ซ้อมค่ะ อ่า วันนี้คงเป็นของไฟเบอร์พี่ เพราะว่าไฟเบอร์ยากมากค่ะ ยาก ยากที่สุดแล้วที่อันนี้มา แล้วก็เจออุปสรรคต่างๆ อุปกรณ์บางตัวไม่เหมือนที่ซ้อมมาด้วยค่ะ รู้สึก รู้สึกคุ้มค่ามากพี่ รู้สึกภูมิใจมากๆพี่ที่ได้ถ้วยนี้มา เพราะว่าตั้งใจมาก กลัวอาจารย์ผิดหวังมาก แล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกดีมากๆพี่ที่ได้มันมาพี่ เพราะตั้งใจจะเอามันมาให้ได้ ใช่ค่ะ หนูคิดว่า เรียนจบหนูอาจจะลองเข้าบริษัททำงานดูค่ะพี่ เกี่ยวกับด้านนี้ดู แล้วก็รู้สึกว่าได้เป็นอาชีพติดตัวอีกหนึ่งอย่างเลยค่ะ ใช่ค่ะ อ่าก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนนะคะว่าอย่าท้อค่ะ ซ้อมเยอะๆ พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้เหมือนพี่ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะต้องขอบคุณทางอินเตอร์ลิงค์เลยค่ะ ที่จัดการแข่งขันนี้มาให้หนูได้อ่าได้แข่งขันได้ลองได้ทำนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางวิไลค่ะที่สนับสนุนหนูอย่างเต็มที่ค่ะ ก็อยาก ก็อยากจะบอกทุกคนว่า อย่าไปกลัวที่จะทำค่ะ ลองมาทำมันดูยากค่ะ บางอย่างมันก็ง่าย มันไม่มีอะไรยากเสมอไปค่ะ หนูเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน
สวัสดีครับผมนายปุรเชษฐ์บุตรดาวงศ์นะครับผมมาจากวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญนะครับผมความรู้สึกในวันนี้นะครับรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับผมด้วยการที่ว่าได้ซ้อมมาก็ถามว่าหนักก็หนักนะครับก็จะได้กลับบ้านจะได้จะอะไรนะครับผมก็รู้สึกซ้อมหนักนะครับแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจในวันนี้นะครับที่ว่าได้ถ้วยรางวัลนี้นะครับผม
ครับ ผมชื่อนายพิชากรบุญสารครับ มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ เอส แบค สะพานใหม่ครับ ในความรู้สึกวันนี้นะครับ รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ แล้วก็สนุกมากครับที่ได้เข้าร่วมในรายการนี้ครับ มันคุ้มค่ากับค่าเหนื่อยที่เราได้ซ้อมมาตลอดระยะเวลาทั้งเดือนนี้เลยครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ โค้ชครับเอ่อพี่ขุนนะครับ ตั้งแต่แชมป์ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ แล้วก็อผู้นะครับ ผู้ควบคุมการซ้อมครั้งนี้ครับ และขอขอบคุณบริษัทอินเตอร์ลิงค์นะครับ ที่ได้มอบถ้วยรางวัลนี้ให้กับผมนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวณัฐินันท์จันทวันนะคะ มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ เอส แบค สะพานใหม่ค่ะ ค่ะ หนูก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้มาแข่งในวันนี้ค่ะ และรู้สึกดีใจมากๆจริงๆค่ะ ที่ได้ถ้วยมา เพราะว่า มันคุ้มค่ามากจริงๆค่ะ กับการที่หนูเหนื่อยซ้อมมานะคะ หนูอยู่กับ การฝึกซ้อมอันนี้มาหนึ่งปีเต็มๆเลยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณโค้ชนะคะ ก็คือพี่ขุน และอยากจะขอบคุณอผู้ค่ะ ผู้ควบคุมการฝึกซ้อมนะคะ อยากขอบคุณบริษัทอินเตอร์ลิงค์ค่ะ ที่ได้จัดการแข่งขันนี้ขึ้นมา และสุดท้ายเลยนะคะ หนูอยากขอบคุณผอค่ะ ที่ให้การสนับสนุนหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญาพัฒน์ผาริวงศ์นะคะ มาจากวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญค่ะ ส่วนตัวหนูนะคะก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่ได้มาแข่งในรายการนี้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ทางผู้จัดการแข่งขันค่ะ ที่มีการแข่งขันดีๆ แบบนี้เกิดขึ้น ทำให้ เด็กๆนะคะได้มีการพัฒนาตัวเองใช้ทักษะความสามารถให้เกิดประโยชน์ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียน และวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญค่ะ ที่ทั้งสนับสนุนเรื่องงบประมาณนะคะ การแข่งขัน และก็ขอขอบคุณครูฝึกสอนนะคะ ก็คือครูชัชวาลอานนท์และครูภัทราพรไทยเอื้อค่ะ ที่ได้อบรมสั่งสอนพวกหนูมาจนได้ถ้วยรางวัลมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ นายพิสิทธิ์แก้วชวีครับ จากวิทยาลัยสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีนะครับ ความรู้สึกของที่ได้รางวัลในวันนี้นะครับ รู้สึกภูมิใจแล้วก็ คิดว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราฝึกซ้อมมาตลอด เจ็ดและหนึ่งปีที่ผ่านมาครับ และอยากขอบคุณนะครับ บริษัทอินเตอร์ลิงค์ที่ได้จัดการดีๆอย่างนี้ขึ้นมา และ รางวัลที่มอบให้กับพวกเรานะครับ สุดท้ายขอขอบคุณคณะอาจารย์ที่เป็นคนดูแลพวกผมนะครับ และขอบคุณโค้ชจาก Cabling ปีที่ สิบเอ็ด ปีที่แล้วครับ โค้ชขุนนะครับ และวิทยาลัยครับ ที่ได้รับการสนับสนุนขอบคุณครับ